สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มีร้านค้ามาใหม่นี่รวมปืนประจำเดือนนะคะ นี่อันนี้มาใหม่ล่าสุดเลย ความเร็ว reload 2จากก่อน1นะคะลดความเร็วเคลื่อนที่ไม่รู้ดีหรือเปล่าทุกคน แต่ที่เราเคยไปเล่นมานะคะ อันเนี้ยดีมากทุกคน แต่เอาเป็นว่าเราจะเอา skin ใหม่ละกันนะคะ งูเขียวหางกระดิ่ง <laughs> โอเคค่ะ เรามีลดราคาด้วยนะ ไปกัน เย้ แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรโทเค็นอยู่ตั้งแต่แรกแล้วนะคะ เท่าไหร่นะ 269 โทเค็นค่ะ ไปกัน ปริง ชิง โอ้ my god ไปกันต่อ งูเขียวหางกระดิ่งต้องเป็นของเราค่ะ ชอบสีเขียวมากเลยนะทุกคน แต่ว่า มันมีหลายโทนอะเนาะ เอาง่ายๆว่าชอบสีเขียวก็ได้ค่ะ เย้ ติ้ง ไม่ได้100โทเค็นเลย ขอ100โทเค็นหน่อยได้ไหมคะ มีอยู่นะนี่100โทเค็น แต่น่าจะไม่ออก ออก4 4นี่คือบุญโถ เฮ้ย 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 ออกจริงทุกคน ขอปุ๊บออกปั๊บเลย ได้หรอ แบบนี้ได้หรอ โอเคค่ะ เดี๋ยวจุ่มอีกหนึ่งครั้งนะคะ เมื่อกี้ขาดอีกนิดเดียวค่ะ ปริง เย้ ขอได้เลยอะทุกคน รวดเร็วทันใจมาก เฮ้ย เปลี่ยนหน้าดีใจแบบใหม่ด้วย เย้ ขอบคุณด้วยที่ดีใจด้วยนะจ๊ะ ดีใจที่เสียเพชรใช่ไหม <laughs>
โอ้ย มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย กูจะบ้า
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NaRanNany นะคะ วันนี้เล่นแรงเหมือนเดิมเลยค่ะ นี่แมปใหม่ด้วยเป็น
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
แมปหาดตะวันครับ โอเคค่ะ วันนี้ก็มารีวิวเป็นอะไรนะเวกเตอร์นะคะ
ไปตรงนั้น
หรือว่าเรียกกันคิดคู่ใช่ไหม สรุปปืนนี้เรียกเวกเตอร์หรือคิดคู่อะค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปโดดเอาข้างหน้านะคะ วันนี้เอามาเป็น skill แบบถึกๆนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะถึกได้หรือเปล่านะ แต่เดี๋ยวจะลองเล่นดูนะคะ อันนี้เป็น skill แนะนำสำหรับคนที่อยากได้ถึกๆนะคะ แต่ว่าเพื่อนในทีมนะคะ เอาเกาะ
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
เขาเรียกว่าอะไรแอนดูมาให้ด้วย ตอนนี้มีคนโดดกับเราประมาณ1ตี้นะคะ ประมาณ4คน แต่เราไม่รู้ว่าเขาโดดตรงไหน
ได้ปืนแล้ว
เราก็เก็บของก่อนเลยค่ะอย่างแรกนะคะ ได้มาเป็น snipe นะคะ โอ้โห แย่มาก <laughs> เราอยากเล่น snipe เลยค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราหาปืนกัน เราอยากได้คิดคู่ คิดคู่ อยู่ไหนวะ หาของก่อน เพื่อนเราตุยไปแล้วเนี่ย มัวแต่หาของน่ะ <laughs> ทำไม นะทำไมเพื่อนเราตุยไวจัง โอเคค่ะ เก็บของน่าจะเก็บเท่านี้ก็พอ โอเค โอเคค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยว นี่เราเห็นคนตรงนี้อยู่ใกล้เพื่อนเลยค่ะ มีเท้า ทางซ้ายก็มีทางขวาก่อน นี่ โอเค ไปค่ะ นี่ อันนี้ นี่ ตรงนั้นเพื่อนเรายิงตุยไปแล้วนะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะทุกคน เย่ เก็บของ ฟาร์มของนะคะ เพื่อนเราก็จะจัดการไปตรงนั้นนะคะ เรียบร้อย แล้วก็ขออนุญาตฟาร์มของก่อนเลยค่ะทุกคน เราฟาร์มของมานะคะ แล้วเราก็เห็นจริงๆอ่ะเราจะมาวงชุบข้างหน้าค่ะทุกคน เพราะว่ามีคนชุบวงชุบ แล้วเขาก็โดดลงมาตรงนี้พอดี แล้วด้วยความที่ว่าเรามีคิดคู่นะ เราไม่สามารถสอยบนฟ้าได้ค่ะ เราก็เลยต้องมาสอยข้างล่างนะคะ โอเค เปิดโดรนไปนะคะ โดรนเพิ่มเลือดนะคะ โอเค ไปเลยฮะ ตึง จังหวะนี้อ้อมซ้าย พอออกขวาเราปาดขวานี่ คือ skin นี้นะคะ ด้วยความที่ว่าดีอย่างหนึ่งก็คือมัน ชักแม็กเร็วนะคะ ก็คือแบบว่า reload ไวนะคะ เราก็จะสามารถยิงคนอื่นได้ไวกว่า แล้วก็มีเจาะเกราะหนึ่งนะคะ ก็สามารถยิงเจาะเกราะได้เลย โอเคค่ะทุกคน แต่ตอนนี้เราต้องแลกมากับการที่แบบ เราต้องไปใกล้ๆนะคะ เพราะเป็นเวกเตอร์เนาะ นี่ไงเลย นี่เลย นี่เลย เอาเพื่อนเขาจับเวกเตอร์มาลุมเพื่อนเรา มาช่วยเราเพื่อน ตึ้งตึ้งตึ้ง เรียบร้อยค่ะ อีกคนนึง ตึ้ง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  โอ้โห my god โอเค มาเลยค่ะ ไม่มีพุ่งด้วย โอ้ย เรียบร้อยเลยทุกคน แล้วกระเด็นเข้าหัวเราพอดีเลย ถ้ามีพุ่งอ่ะ เราคิดว่าน่าจะได้นะคะ แต่ว่าเราไม่มีพุ่งค่ะเมื่อกี้ อันนี้น้องน่าจะชุบเราค่ะ แล้วเพื่อนเราลงมาตรงนี้ มาซ้ำให้เราหน่อย น่ารักมาก โอเคค่ะ ไปค่ะ หาเวกเตอร์ <laughs> เวกเตอร์ลูกรักมาแล้ว พุ่งลงไปเลยค่ะ แล้วก็มาถึงตรงนี้แล้วทุกคน แล้วก็อาจจะต้องเข้าวงเร็วหน่อยนะคะ เพราะว่าเราด้วยความที่ว่าเราใช้คิดคู่ใช่ปะทุกคน เราก็ต้องแบบไปไวๆอ่ะ ทุกคนเข้าใจปะ แบบว่าต้องไปชาร์จอ่ะ นี่เลยค่ะ แต่เราตุยไปนะคะ ลูเกต้าของเราก็เลยหายนะคะ เก็บกระสุนก่อน โอเค ปา airdrop มาแล้ว ให้ airdrop ลงมากัน คือด้วยความที่ว่าเราอันเนี้ยนะ ตุยนะคะ เราจะอันนี้หาย เกาะที่เราสะสมมานะคะ จะหาย
ของอยู่นี่
<laughs> โอเคค่ะ เก็บของเรียบร้อยแล้วนะคะ และตอนนี้เราก็จะไปกันต่อทุกคน เก็บของเรียบร้อย โอเค เก็บของเรียบร้อย นี่ค่ะ เอาสักหน่อย เราไม่มีอันนี้นะคะ เราไม่มีแบบว่าไคลอสนะคะ ไคลอสเขาจะมีเห็ดขึ้นมาให้นะคะ อันนี้เราต้องหาเห็ดเอง เดี๋ยวนี้คือแต่ก่อนคือหาเห็ดเองนะคะ เก็ตปะเขาจะมีเห็ด3ให้กินเนาะ แล้วก็มีเลือดให้เติมนะคะ อุ๊ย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  ทุกคน โมเพลิน <laughs> โมเพลินเลย นั่นแหละทุกคนเขาจะมีเห็ด3ให้เติมนะคะ เอ้ย มีเลือดให้เติม มีเห็ด3ให้กินนะ ตอนนี้เราแทบจะไม่ได้กินเลยใช่ไหม ตั้งแต่เรามีไคลอนใช่ไหมคะ 2แบบ เขาน่าจะอยู่มากกว่า2คนนะคะ น่าจะใช่นะทุกคน ดูจากนี้ เอ้ย แล้วดูเพื่อนเราเกือบตุยอะทุกคน <laughs> จิ้วจิ้วจิ้วให้เพื่อนไป1ทีค่ะ ยิงตูด ไปดีกว่า วิธีการเข้าวงนะคะ วิ่งถอยหลังค่ะ วิ่งถอยหลัง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบไม่รอดทุกคน นี่เป็นวิธีการเข้าวงจริงปะเนี่ย เราต้องวิ่งถอยหลังนะคะ นี่วิ่งถอยหลังมา แบบให้มันเกินระยะการยิงเขานะคะ
Wow!
ให้มันเกินระยะการยิงเขา แล้วเพื่อนเรายื้อไว้ให้นะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนเราไม่ยื้อไว้ให้ เขาก็จะไล่มายิงเรานะคะ โอเค แล้วก็วิ่งอ้อมค่ะ อันนี้วิ่งอ้อมวงไป แล้วก็เก็บของไปตามทางด้วยนะคะ เก็บเหรียญด้วย เพราะว่าเพื่อนอาจจะตุยได้ค่ะ โอเค เป็นไง เพื่อนตุยแล้วพูดไม่ทันขาดคำ เอาเห็ดกันค่ะ ก็วันนี้นะคะ เอามาเป็นลูเกรต้านะคะ ต้องยิงคนนะคะ ถึงจะมีเกาะ และก็เป็น ลูน่า ลูน่าด้วยความที่ว่ามันลั่นเนาะ
Wow!
skin นี้มันไม่ได้ลั่นไงทุกคน เอาลั่นมาด้วย เอาลูน่ามาด้วย แล้วก็เป็นไฮยาโตะนะคะ เอาไฮยาโตะมาแทน เขาเรียกว่าอะไร ไคลอสนะคะ มันทำงานคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าไคลอสน่าจะดีกว่า ไฮยาโตะเน้นปืนใกล้อะค่ะ ไคลอสนี่ได้ทั้งปืนใกล้ปืนไกลเลยนะคะ โอ้ย เหรียญไม่พอทุกคน มีใครมีเหรียญบ้างเพื่อน เพื่อนใครมีเหรียญบ้างเพื่อน ไม่มีใครมีเลย ไม่มีเลย ไม่มีใครมีเลยอะ อ้าวก็มีกันนี่นะเขาไม่ชุบเพื่อนอะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวค่อยไปชุบในวง เขาน่าจะคิดแบบนี้นะคะ เราก็ต้องคิดแบบนั้นบ้าง สูตรไปค่ะ วิ่งค่ะ ถึงเวลาเพ่น โอเค มาเลย รางสไลด์สีแดงทุกคน โอเค เราจะนำไปข้างหน้านี้นะคะ ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนด้วย นี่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  อ๋อ เพื่อนเรายิงล้มไปแล้วมั้งทุกคน ใช่ปะ <laughs> ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเก็บเหรียญก่อนทุกคน เราจะไปชุบเพื่อนนะคะ ในเมืองค่ะ เอ เราต้องไปช่วยเพื่อนอ่ะทุกคน เราไปชุบไม่ได้ค่ะ
ไปตรงนั้น
อ่ะ ไปช่วยเพื่อนกันก็ได้ กำลังพลสำคัญกว่าใช่ไหม ถ้าเราวิ่งแยกไปคนเดียว เราอาจจะโดนดักตุย เพื่อนก็ไม่ได้เกิด เราก็ตุย โอเค เอา อันนี้เพื่อนตุยอีกแล้วค่ะ ข้างหน้านี้ตู้นะคะ มุ่งไปค่ะ ปัดซ้าย เรียบร้อยเข้าหัว จังหวะนี้ปัดซ้ายอีกหนึ่งที เรียบร้อย เจ็บ เจ็บ เจ็บมาก โอ้ยทุกคน เวทไอวอลใส่เราอะ เอ้า คนนี้ไปไหนวะ เอ้า เอาคนนี้ เอ้า เรียบร้อยทุกคน เกินปุยมุ้ย แล้วทำไมเราถึงไม่ได้คิวอะ คิวก่อนหน้านี้ โอเค ชุบมาแล้วค่ะ มาค่ะ มาค่ะ เขาอยู่ข้างบนบ้านนะ แต่ทำไมเราถึงไม่ได้คิวอะ เราโดนล้าเหรอ งงมาก <laughs> งงมากเลย สูดไปค่ะ สูดอากาศถ่ายเท โอเค วนอ้อมนะคะ วนอ้อมไหนดมหน่อย ไม่มีอะไรให้ดมเลย โอเค งั้นเราจะวนอ้อมขวานี้นะคะ แล้วก็ นี่เลยชุบเพื่อน โอ้โห เขาอยู่ข้างบนหัวจริงด้วยทุกคน แล้วเป็นแบบ VS ด้วยนะประเด็นน่ะ โอ้ เพื่อนเราล้มอีกหนึ่งคนละค่ะ เหลือคนนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชุบคนนี้ก่อน แล้วก็มีคนขึ้นไปจัดการข้างบนให้แล้วนะคะ โอ้ย มีคนมาตรงตู้อีกทุกคน เราจะได้ชุบเพื่อนกี่โมง โอเค จัดการตรงตู้ก่อนเลยละกัน โอ้ย ตึ้งตึ้งตึ้งโอ้ย จังหวะนี้พุ่ง โอ้ย โอ้ เกือบทุกคน โอ้ เราจะรอดไหมอะ ดูดิ เราไม่มีอันนี้อะ เราไม่มียา ไม่ใช่ เราพันยาไม่ทันค่ะทุกคน <laughs> เรามียาแต่เราพันยาไม่ทัน เราเปิดโดนไปนะคะ ด้วยความเปิดโดนไป ชุบเพื่อน โอ๊ย แต่ชุบเพื่อน โอ้ เพื่อนเราล้มแทนเฉยเลย แล้วเพื่อนเราก็ต้องตุยดิ เราไม่มีโดนอะ โอเค แต่ชุบเพื่อน เดี๋ยวซื้อโดนแทนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนเราจะตุยแทนนะคะ แต่ที่เราไม่ชุบเพื่อนนะคะ โอเคค่ะ ไหนลองจิ้วจิ้วดิ จิ้วจิ้วไม่ได้นะคะทุกคน นอกวงมันเป็นศูนย์ โอเคค่ะ ไปค่ะ เข้าวงกัน อุ้ย วงรถเยอะมากทุกคน วงรถเยอะมาก เพื่อนเราตายหมอก เราจะพันยาแต่เราไปกดท่าทุกคน
กูจะบ้า
เรียบร้อยเลยค่ะ รอบนี้ก็ได้ที่2นะคะ ตอนที่เพื่อนเกิดมาเพื่อนก็แคมป์ให้ได้ที่2นะคะ เย้ ไม่เป็นไรค่ะทุกคน ถือว่าฮิตคู่ได้ยิงไปประมาณ 5 คิวโดนลัด1ค่ะ <laughs> โอเคทุกคน บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ อาจจะลงคลิปหน้าพรุ่งนี้เลยค่ะทุกคน ใครอยากเล่นด้วยกันนะคะ มาเล่นได้ที่หน้า stream เลยทุกคน และตอนนี้เปิดรับคนเข้า clan อยู่นะคะ ยังไงก็ไปโพสต์หน้าบ้านฟ้านี้ได้เลยค่ะ